ก็ก่อนอื่นก็มาดีเพื่อนๆคนก่อนเลยนะครับ ช่างตีรถติดโทรตามบอกเอาลอกมาให้หน่อยโอ้โห ติด ยำเทือกติด รู้ว่าหลมเนี่ยหลงจังเลย ทำไมเป็นคนอย่างนั้นไม่ได้เนาะแหม ปะ ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงนาแล้วแหละ นี่อยู่ตรงไหนไหมนะนี่ถึงละ นู่นเอานู่นเอานู่นเอาเพื่อนๆเอาขวามือเอา เด็กมันห้าว แม่ โถติดแค่นั้นติดทำไมวะนะต้องติดให้มิดเนาะเพื่อนๆนะ โอ้โห เนี่ย รูปจ่าบอมรูปอยู่นะฮะ ไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดทำไมแค่นั้นนะเต ไม่เอาให้มิดเลย
ได้
โอ้โห
ช้างไม่เข้าไม่เปิดแล้ว
อันนี้แท็กล่องปะเนี่ย
แหกดิ
โอ้โห นี่นะครับ
อ๋อมีใช่ไหม
ปั้นคกเต็มล้อเลย
บ้าใส่ดอกยางมา
ตัวแรงอะ
ใส่ล้อยางวิ่ง ลูกเทือกอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
นี่ เอาลอกสาวสิ
โอ้แต่ก่อนทำอะไรกินเรา
นี
อ่ดอยากจะตาย
โอ้โห
กดท้ายหน่อยกดท้ายหน่อย
รถเครื่อง
ยนต์ขวางเอ้ยรถเครื่องขวางรถยนต์เขาพี่ นี่โอ้โห ได้ปะพอดี เหนียวอะเนาะ เหนียวหนับเลย
โอ้โคตรเหนียวอ่ะ
เนี่ยเพื่อนดูดิ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปั่นด้วยอ่ะ
ได้อยู่
เหนียวทั้งพื้นเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำงานสาวลอกนะครับ
แห้งอ่ะ
ฮะ เหนียว สาว
ดอกแป๊ะ
โอ้โหขี้โคลนอะ เป็นงานล้างเลยตี
นี่หล่อลื่นนะมันยิ่งดีกว่าจาระบีไงแต่อย่าให้แห้งนะ
ล้างมาได้ล้างเลื่อนอย่างนี้ต้องล้างให้เอี่ยมเลยนะหล่อเลื่อนน่ะเดี๋ยวมันติดมา
ตีหันลอกดิหันลอกให้กงกับเหลี่ยมโซ่ที่เข้ามาดิ
เฮ้ย
เพราะมันไม่กงไง ต้องอย่างนั้น นั่นละ
มันม้วนว่ะ
เอาใหม่ดิขายออกมามันนี่ไปดิก็ทีแรกไปกงอ่ะ
ต้องติดเครื่องมาด้วย
เอ้าปลดเกียร์แล้วไปครับเนี่ย
ติดเครื่องไป สาว โอ้ ก็คุกมวยกับที่ไอ้นั่นมันไปหมดไปแล้วว่ะ
ที่ล็อกกันเหรอ
ไอ้มันโดนไอ้นี่ไปหมดแล้วมันจะไปล็อกหาอะไรล่ะ
โดนขี้โคลนได้เหรอ
เออ
ไปทีละนิด
กูต้องลงละอันเนี้ย กะจะไม่ลงเขาหน่อยเถอะ
ตี รถปั่นหรือบ้าง พี่ว่ามันจะไหวก่อนไหม
แต่อย่างเงี้ยถ้ามันต้องปล่อยคาตึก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 ติตีมันถึงจะเบา แต่ยังไง
แชมป์ไม่บอมนะ
ไอ้แชมป์มา
เออ
ไปดักขับมา
นู่นเนาะ
ต่อสายหย่อนเลยต่อสายต่อโซ่เลย
<laughs> หลอกล็อกไม่อยู่
โน่นเลยโน่นเอาไปทางริมโน้นก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวเอารถปั่นมาดึง สรุป พี่ช้างเอารถปั่นมาดึงให้
สามเส้นเลยนะเมือง
<laughs> เดือดร้อนเจ้าของนา
ไม่ขึ้นก็ไม่ได้หวานนะ <laughs> ไม่
ฮะ
ทำไม่ขึ้นไงไว้เกี่ยวข้าวอันเนี้ย
ขึ้นก็ไม่ได้หวาน
มัดเดี๋ยว
ไม่ขึ้นไม่ได้หวานเพราะเขาบอกตรงนี้ไม่หวานก็แล้วตรงนู้นหวานได้
<laughs>
<laughs> แต่งั้นก็ดินแห้งค่อยมาขึ้น
ไปเตประจำที่เลย
แล้วตรงไหนเนี่ย
ต้องติดเครื่อง
นักแข่งทั้งตัว
ช่วยนะ
ติดเครื่องช่วยจะเบา
แล้วเขามัดไปแล้วไปประจำตำแหน่งดิ
ไปพี่
โอ้โหจะดึงเครื่องหลุดมาจากเครื่องเลย
เดี๋ยวอยู่
<laughs> อืม ได้ความ
เฮ้ยเกาะโซ่ไอ้เหินมาเลย เดี๋ยวก็ต้องเป็นงานดึงอีก
แท่นบางด้วยสยามมาเพื่อนๆ เดี๋ยวเกาะโซ่กัน เอาละ เกาะถึงป่ะ พอแล้วนะ เดี๋ยวลงไปไกลเขา นู่นรถปั่นดึงนู่นนะฮะ เอา ไปแล้วไปแล้ว
ไม้อ่ะ
เบาเบาเบาสิ แป๊บนึงแป๊บนึง ติดไม้เหรอ จะขึ้นอยู่แล้ว ตีเหได้ไหมน่ะ จะคว่ำป่ะน่ะโอ้ได้แล้วได้แล้วเพื่อนๆหลุดไม้แล้วไปแล้ว โอ้โหความเหนียวเพื่อนๆ ดู ดู อ้น ดูรูครับ อุ้ยโอ้โหลึก โหจมยาวแล้วตี เบาก่อนเบาควักล้อก่อนมั้ง โอ้ โอ้โหเนี่ย ต้องควักออกอะมันหนักอะจมด้วยเหยียบถึงลึกไปเลยอะ <laughs> จก โอ้ โห แน่นตึกอะ
เฮ้ยขายลูกกระสุนกันว่ะ ปลาลูกกระสุนขายว่ะ
<laughs> ดินเดียว เอาควักออกมา หนักกันเนาะ โอ้โหกิโลขึ้นเลย50 โลไม่อยู่อ่ะ กว่าแล้วเนี่ย
เป็นร้อยแล้วมั้งเป็นร้อยโลอ่ะ
ไม่ใช่พูดถึงอะไอในเบ้าล้อ
เป็นร้อยโลแหละ
เต็มเปียเลยอ่ะเพื่อนๆดูเลย
เนี่ยเขาเรียกว่าใบหกจกที่โคนอย่างเงี้ย
มือกดมือกด
ล้อมันกลม
โอเค ควักออกมา เดินหน้าก่อนไหมตี เดินหน้าแล้วอันนั้นควักมา ฟาดลูกกระสุนได้เลยอะ เหนียวเนาะ โอ้ <laughs> เต็มเล่มครับเพื่อนๆ
โอ้ไม้
ไม้เข้าไปคาดเหรอ โอ้โหไม้อยู่ในนั้นด้วยมาครบทุกชิ้นส่วน อ้าว <laughs> นะฮะขยับมาเอาทางล่างขึ้นมาควัก จะหลุดหมดแล้วเพื่อนๆ กลมดิกเลยอะ <laughs> ก็ต้องหักออกไปตรงนี้เลยเดบอมเพราะตรงงูโลมอีกอะ
ตัดหัวงานไป แหมลูกอย่างดีดูมึงทำไว้จะเข้าเยอะกว่า
ก็เหมือนว่านี่ว้าวไปตัดหัวงานตรงนี้เลยเลยตี <laughs> แอบไม่ได้แล้วหัวเนี่ย เป็นแปลงที่ผมเคยมาย่ำนะที่ว่าต้องวนเอาตรงเนี้ยรถปั่นเข้าไม่ได้อะเอาไอ้โก้งวนย่ำเอาเพื่อน ตีดินยังไม่หมดอ่ะ โอ้ เบาตีปั้นคกไปแล้ว คือฟรีถึงเหยียบถึงดินแข็งล่างอะเพื่อนๆเต็มไปอีกแล้วตี
ต้องดึงไปเลยอะ
ต้องให้แคมลงมาบ้าง ให้แคมลงไปใช้นาบ้าง
โอ้โห
เฮ้ย
ฮะเพื่อนๆฟรีจมไปเรื่อย
ไม่น่าลงมาเลยที่แรกเรียบๆดีอยู่เนี่ย
<laughs> คิดได้กระสายไปซะแล้วไอ้หนุ่ม ไปฮะ
พี่ไม่ออมต้นมะพร้าวเหรอ
ดึงต่อดึงต่อ
ออมต้นมะพร้าวปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดึงข้ามขึ้นไปนี่เลย
<laughs> ตีเขาดึงแล้วนะ โอ้โห ดูแล้ว ปั่นคกไปเรื่อยเลยเนี่ย
มันต้องแกะไม่เหยียบเลยอะ
ต้องแกะ
เฮ้ยเอาไป
ไอ้เหินออกครับ
เอ๊ะ
ฮะ
ดึงในโน้นได้ไหม รถอ่ะ
ไม่รู้สิ
เอาเอง
พอไปแล้วนะขึ้นแล้วนะฮะ เราก็ควักดินออกจากล้อให้หมดอะ ไปแล้วหลุดไปแล้วสบายแล้วฮะ โอ้โห แล้วเอาไงเนี่ย คุณเหินเนี่ย หอบไปควักดินกัน
เฮ้ย เอาโซ่เกาะเปล่า เอาโซ่เกาะไปโน่นนะออกไปข้างนอกอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยครับ คนเดียวนะอย่างเงี้ย ทิ้ง
เดินกลับบ้านอ่ะ
<laughs> ไปฮะล้างไปเลย ดูข้างหน้าเฮ้ยไม่ต้องดูข้างหลังอะ
ยาวนี่นะ
แท็กนี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> เออได้เต้ โอ้โห
เอาอย่างนี้นะ
<laughs> เออคิดดีเหมือนกันเนี่ยบอมนะหลบโลมได้นะ
หลบลมได้รถลงหลบไปแล้ว
แจ๋วเลยเนี่ย มาครับ เฮ้ย
โซ่แบงค์ป่ะ
ส่งไหนเอ้า
เนี่ยไอ้นี่นี่ ความที่อยู่นะ
เดี๋ยว มาแล้วแชมป์จ่าบอม slow motion โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้อฟรีล้อฟรี กลัวอะไรกลัวน็อตขาดเลยเดียวอะ โอเคครับเรียบร้อยก็ไปครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เสร็จแล้วแท็กล่องเสร็จแล้วเสร็จเดินทางกลับครับ โอ้ย ช่างตีไปเอ้าเลย ดูควันเพื่อน โอ้โคตรไว เสียงฟาดเลย โคตรดังเลยอะ ก็โอเคครับเพื่อนแล้วก็ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดติดตามช่องผมด้วยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆมืดจัดมองไม่เห็น